สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับมาดูนะคลิปโชคลาภรวยนะครับในเดือนสิงหาหกเจ็ดนี่นะทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยนะไพ่มันขึ้นมาเป็นไพ่สิบเหรียญนะครับกับไพ่ชาริออตนะเขาบอกว่าสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะแนะนำในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของเลขที่เกี่ยวกับรถนะเลขที่เกี่ยวกับบ้านนะครับอะไรเทือกๆเนี้ยนะมักจะนำโชคนำลาภมาให้กับชาวราศีเมถุนนะครับนะได้ไพ่อัศวินถ้วยก็บอกว่าคนที่เป็นคนผิวขาวท้วมนะครับนะมักจะนำโชคนำลาภมาให้กับชาวราศีเมถุนนะครับก็แนะนำให้ไปซื้อล็อตเตอรี่กับคนประเภทนี้นะครับอ่ะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะในเดือนนี้เนี่ยนะอยากจะหาจ็อบเพิ่มทำได้ไหมทำได้นะครับนะแต่มันเป็น จ็อบที่อาจจะเป็นเงินที่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับเขาเรียกว่าถ้าคุณเองอาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะให้ให้ทดลองในเดือนนี้นะครับมีโอกาสได้เงินนะแต่อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็ยังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายนะครับอ่ะประมาณนี้ชาวเมถุนนะครับ